ดัดดัดแดดัดดัดดัด
ได้โดดไหม
โอ้ยทำไมมัน โอ้ต้น
มันลวงเลยใช่ไหม
ต้นใบอันนี้ เออสม มีทางลัดอยู่นี่หว่าทำไมไม่ใช้
เฮ้ยนี่ไงตรงรบ สนามซ้อมรบ สนาม
ซ้อม ป้องกันน้ำท่วมไม่ใช่ดิซ้อมยิงปืน
เร็วเร็วไปสนาม สนามเฮ้ยใครเหยียบขี้หมาอีกวะขี้หมาแห้ง
เออ
สนามซ้อมตับ ตับตับ
ตับมึงนั่นแหละ
สนามซ้อมจะลิ่งเลย
สนามซ้อมฟิเจลิ่ง
เฮ้ย สนามที่แปดบวก ตอนนี้เราอยู่ในดาว
สนามป้องกันภัยน้ำท่วม
ตอนนี้พวกเราอยู่ในดาวอังคารครับเราลอยได้
เออช่วยพูดอะไรหน่อยสิ พูดเลยทีในกล่อง
เหี้ยเลย
อึ๊บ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  ครับ
ใกล้
โอ้โห ดวงจันทร์ชัดๆดูดินี่มีแต่หลุมมีแต่อะไร
เดี๋ยวเมียเดี๋ยวเมียผู้หญิง
ปะ
เรือดวงจันทร์
โอ้แจ็ค โอ้ ใครบอกว่าแสกกูมา
ไม่มีคนชื่อแสกจะจะไปต่อได้ไงวะ
เออ
เดี๋ยวไม่แต้ม
ไปไปเลย
ดาวอังคารหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เพราะว่าดวงจันทร์มากกว่า
ถูกต้องเต็มอยู่แม่ง
ตรงนู้นนะดวงจันทร์โคตรโคตรเลยล่ะเนี่ย
มึงอัดเสียงเหรอโป๊บ
เขาลงข่าวแล้วนะ ลงข่าว จะข่าวมันเป็นข่าวที่ครูบอกกันแหละ โอ้ย มาจากดวงจันทร์ตอนนี้มาอยู่ที่โลกแล้ว ไอ้ปาล์มตอนนี้จากดวงจันทร์มาอยู่ที่โลกแล้ว
เขาทำอะไรให้เพื่อนโดด
โอ้ใบเนี่ยเอ้ยทำเลยทำเลยปุ๊บเลย
อ๋อนี่ไงนี่ไง หอม เป็นสมุนไพร ใช้รักษาแผลได้
ไปเลยจ้า
เขาชอบตัวที่มันหลุมลึกๆน่ะ แรงแรงมา แรงแรง
โอ้ งั้นการผจญภัยก็ขอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปเลยนะครับโอเคการผจญภัยก็ขอมีเพียงเท่านี้ นะครับ
ไปแล้ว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 ครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอเค
เฉยๆครับผม
โอเคครับผมตอนนี้ก็จะก็จะเข้าฐานผจญภัยกันนะครับผมโอเคไปไปกันเลย
ค่ะนี่ก็ไม่ฟังใครค่ะ
เอ้ย บอกพี่บ่า ไปกันเลยจ้าไปกันเลยจ้า ไปแล้วครับ
รอแม่ปูมาที่
เอาเร็วปูน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปูน คิงพี่กินสภาเขาทำไมล่ะ
เร็วปูน
เดี๋ยวเดี๋ยวปูนก่อนแล้วเขาต่อแก
เร็ว ไปเร็ว ไปไปกันเลย ผ่านแล้วครับด่านแรก ไปเร็วๆ
ทีมั่นใจเล่นด่านนี้น่ะ
โอ๊ย คุณผู้ชมครับ เสียวแล้ว <laughs> ขาสั่นเลย แต่ที่จริงผมเป็นคนไม่กลัวความสูงนะแต่ว่ามันโยกเยกโยกเยกเลย
มันน่ะมันไม่ได้กลัวความสูงมันโยกเยกไงมันเลย
เออมันโยกเยก ว้ายว้ายขาดิ
มันต้องปีนด้วยหรอ
ผมเฮงเสียว
ไม่ปีนไม่ได้หรอ
มาเลยเร็ว
ๆกูกูเขียอะไร
ๆไปเลยจ้าไปเลยจ้า
ถึงลงมาใครไม่ถึงลงมา ใครไม่ถึงกลับมา
<laughs> ไป ผ่านแล้วครับด่านแรกครับ ครับ ตรงนี้ให้ข้าม ให้ข้ามครับ ให้ข้ามให้ข้าม ไปเร็วๆ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้ย ไปเถอะ อืม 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 เห็นว่าเขาของแม่ ไป แสบขาตรงนี้เลย ไอ้ปาล์ม โอ้ย แดงเลยโอเคก็จะไปฐานต่อไปกันนะครับ นี่ครับจากการเข้าฐานกันเสร็จแล้วนะครับอ่าเลยก็เป็นเวลากินข้าว กับก็เป็นข้าวเหนียวกับ ไก่ทอด นี่ แค่นี้เอง มันจะมันจะพอกินเนี่ยไก่ทอดออกมา มีแต่หนัง
น้องแต่ง
เอามาให้เรากินทำไมก็ไม่รู้โอเคงั้นเอาเป็นว่า แล้วเราก็จะไปทำอะไรต่อนะมาจนภัยแล้ว ก็โดดหอใช่ไหม
ใช่แล้วโดนหอ โดนหอบ่ายสาม
อ่า ต่อมาก็โดดหอหออยู่ตรง มองไม่เห็นหรอก
ไม่บอกเหรอ
มองไม่เห็น
ตรงหำเด็กน้อยปสี่
มองไม่เห็นหรอก อืม เรากินเรากินข้าวเสร็จก็
เราก็ธรรมชาติ
ประมาณ
ตีหนึ่งตีสองตีสามไหม
แล้วกูละ อี อี
ตอนตีหนึ่งตีสองตีสามไหม
โอเค ก็ รอจนกินข้าวเสร็จนะคะเดี๋ยวผมจะมาอัดตอนกระโดดหอเย็ดเย็ดเลย